มาปลูก อะไรคะ มันคือกิ่งใบชะพลูที่กินไปแล้วจ้ะ กินใบมันไปแล้ว ก็เลยเอา ก้านมันมาปักไว้ อันนี้มันจะเป็น สับปะรด สับปะรดทองดี สับปะรดทองดี บ่ผิดไปรถเว้าสลับกัน สับปะรดสีทอง เอามันฝังไว้เลยจ้ะ